ค่ะ มีใครอยากได้ของแจกบ้าง ถ้าไม่มีจะได้ไม่ไม่เล่นเกม อ่ะ แบบแป๊บหนึ่งนะ มีใครได้ฟังอาจารย์สองท่านพูดบ้าง หรือว่าไม่ได้ฟัง ได้ฟังกันไหมเอ่ย ลืมแล้ว ยังไม่ทันผ่านไป ยังยังไม่ทันหมดวันเลย ลืมแล้ว อ่ะ เอากี่คำถามดี เอากี่คำถามดี อ่า ที่อาจารย์บุรสกรเขาพูดได้แนะนำเกี่ยวกับ งานแนะแนว เรื่องแนะแนวนะคะ เขาบอกว่าตอนที่น้องจบไปแล้วเนี่ย เขาให้น้องไปกรอกแบบฟอร์มอะไร เขาได้ฝากอะไรไว้กับน้องๆบ้าง ว่าหลังที่หลังจากที่เราจบไปแล้วขอความร่วมมือให้เข้าไปกรอกแบบฟอร์มอะไร เดี๋ยวพี่นับหนึ่งถึงสามใครตอบได้ยกมือ นะคะ ใครตอบได้ยกมือ อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะคนแรก โอเค ถูกต้องค่ะ ออกมาเลือกของรางวัลเลย อ่าเลือกเลยค่ะ อันนี้อ่ะ อันนี้พร้อมสมุดใช่ค่ะ อ่ะเพื่อความรวดเร็วคำถามต่อไป
มีกระเป๋าผ้านะ
คำถามต่อไป ใครจำได้บ้างว่าอาจารย์เขาแนะแนวเอ่อเขาได้พูดถึงเรื่อง การรับสมัครการเรียนป.โทเรียนต่อ จำได้ไหมว่า ของ ของเราหมดเขตสิ้นสุดการรับสมัครปริญญาโทเมื่อไหร่ ใครจำได้บ้างพร้อมเดี๋ยวสิยังไม่ได้นับเลยหนึ่ง ยังไม่ได้นับเลย หนึ่ง ยังไม่ถึงสามเลยหนึ่ง สองสาม วันที่เท่าไหร่พศอะไร โอเคถูกต้องค่ะ อ่ะอ่ะคำถาม เลือกได้หนึ่งอย่างครับ ถ้ากระเป๋าผ้าก็จะได้สมุดด้วย อ่ะได้อ่ะไป อ่ะอีกคำถามของเอ่อแนะแนว เว็บไซต์ที่เขาได้เอ่อที่อาจารย์เขาได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องการสมัครงาน ยกตัวอย่างมาสัก สักหนึ่งเว็บไซต์ก็ได้ ที่อาจารย์เขาขึ้นสไลด์ให้เราดูจำได้ไหมว่าเป็นเว็บไซต์อะไร อ่ะหนึ่งสองสาม น้องคนที่ใส่แว่นครับ เว็บไซต์อะไรจำได้เปล่า อะไรนะ อ่ะมาด้านหน้าเลย Job อะไรนะ โอเค ถูกต้องค่ะ เว็บไซต์สมัครงาน JobDB กับ JobHub นะคะ เลือกของรางวัลได้เลยค่ะ อันนี้สเปรย์แอลกอฮอล์ครับ อ่ะ ถุงผ้า อ่ะคำถามต่อไป เรื่องกยศ เรื่องกยศ กยศเขาได้ระบุครบกำหนดระยะเวลาชำระหนี้วันที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม ใครยกก่อน ทางโน้นอ่ะ อ่ะสองคนเลยอ่ะสองคน เดี๋ยวเพิ่งตอบพร้อมกัน อ่ะ เอาไมค์ไปให้ตอบ ตอบพร้อมกัน ผู้หญิงที่ใส่แว่น อ่ะตอบพร้อม
ห้ากรกฎาคม
ห้ากรกฎาคม
ถูกต้องค่ะ ออกไปเลือกของรางวัลเลย ของรางวัลยังไม่หมดเลยอ่ะคำถามจะหมดแล้วเนี่ย เอาได้ค่ะได้ค่ะ อ่ะอีกคำถาม
เหลืออีกใบเดียว
สมมุติว่าน้องๆจบปีการศึกษาสองห้าหกสี่ น้องๆจบปีการศึกษาสองห้าหกสี่ เอ่อ น้องๆจะต้องเริ่มชำระเงินให้กับทางกยศปีพศอะไร พร้อมนะคะ ยกยกรอเลยพร้อมนะคะหนึ่งสอง ยังไม่สามเลย หนึ่ง สอง สาม ใครก่อน ใครก่อนอ่ะอ้าว เสียสละให้ผู้หญิงเนาะเสียสละให้ผู้หญิงอ่ะ ต้องชำระปีพศอะไรคะ
สองห้าหกเจ็ดค่ะ
สองห้าหกเจ็ดถูกต้องค่ะ
ครับผมอ่าครับเลือกได้ครับเอาไหน ได้ครับผมอ่า อ่าสมุดนะ ไปครับผมครับ
อ่า อีกคำถามหนึ่งเนาะกยศเขาได้ระบุระยะเวลาชำระหนี้ให้น้องๆชำระหนี้ให้เสร็จสิ้นภายในกี่ปี หนึ่ง สอง สาม ใครก่อน
ไหนก่อนครับ
ใครก่อน เหมือนเห็นทางนี้ก่อน
ไปครับ อ๋อ
ไม่เอาจะเอาห้าถูกต้องค่ะ
อ๋อนี่เหรอครับห้าปีครับ
สิบห้าปีค่ะ
อ้าว
ฝั่งนู้นด้วย อ่ะ อ่ะ ให้ให้ให้อ่ะ มามามา
โอเค อันนี้หนึ่ง
เหรอเหรอ
อันนี้ อ่าเลือกได้ครับเอาไหนอ่าสมุดอะไรก่อนเลยครับ
เหลือสมุดสเปรย์ได้ค่ะ
ครับผม
เหลือของรางวัลเท่านี้แล้ว มีใครอยากได้บ้าง ไม่มีคำถามแล้ว
อ่าแจกไปเลย
เล่น
เนี่ยอะไร
ฝึกความไวไหม
อ่าครับกราบเรียนเชิญท่าน
ฝึกความไวไหม
อาจารย์วิศวกรรมเครื่องกลขึ้นเวทีเลยครับ อาจารย์ครับเชิญ
ใครอยากได้
เชิญเชิญบนเวทีเลยครับมา
อ่ะใครอยากได้ออกมารับข้างหน้าเลย
<laughs>
ใครอยากได้ออกมารับข้างหน้าเลยค่ะ
เอ๊ะ
อ่ะใครอยากได้ออกมาค่ะ
อ๋อมาทางขวาแล้ว
ค่ะ
สาขาวิศวกรรมเครื่องกลเดิน
ใครอยากได้ไหมคะ
ตั้งแถวข้างล่างเลยครับเดินมาตั้งแถวเลยครับ
อ่ะถ้าไม่มีใครอยากได้แล้วนะคะขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ลำดับต่อไปนะคะขอขอเชิญอาจารย์นะคะแล้วก็นักศึกษาตั้งแถวนะคะขึ้นมารับหมวกบนเวทีนะคะ
วิวิศวกรรมเครื่องกลกับ ตั้งแถวเลยครับแถวแถวหน้าเวทีแล้วก็ขึ้นฝั่งนู้นนะครับแล้วก็รับหมวกขึ้นทีละสามคนเนาะ เสร็จแล้วก็ รับหมวกเสร็จก็มายืนรอตรงนี้รอถ่ายรูปกับอาจารย์นะครับ นะอย่าเพิ่งไม่ต้องลงจากเวทีนะครับ นะ
แจ้งน้องๆทุกคนนิดนึงนะคะน้องๆที่สแกนเข้ากลุ่มไลน์แล้วนะคะกลุ่มไลน์ผู้สำเร็จการศึกษาสองห้าหกสี่นะคะให้น้องๆเข้าไปในโน้ตของไลน์กลุ่มนะคะพี่โบเขาจะลงแบบประเมินความพึงพอใจไว้ให้น้องๆเข้าไปทำแบบประเมินด้วยนะคะ ใครทำแบบประเมินเรียบร้อยแล้วแคปหน้าจอแล้วก็มารับ เอ ที Code กับพี่จิมนะคะ
อ่า เสร็จแล้วลุกเลยนะครับแล้วก็ตามมาเลยครับ อ่า นักศึกษาที่รับหมวกแล้วนะครับไปยืนรออยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็รับ เอ ที Code จากพี่จิมแล้วก็เข้าไปบันทึกแล้วก็แคปหน้าจอไปด้วยนะครับเราจะได้ชั่วโมงกิจกรรมนะวันนี้สามชั่วโมงนะ นะครับ
อ่าพี่ชายครับไม่นะ
ปลายปีนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็จะเป็นอ่าเราก็จะ รับปริญญานะครับในในรอบอ่าในรุ่นที่สามของของปีนะครับนะ ถ้าไม่มีอะไร ถ้าไม่มีกำหนดการใดๆเปลี่ยนแปลงนะครับก็คิดว่า นะครับ จบปีหกสี่ปลายปีหกห้าน่าจะ เข้าพระราชทานปริญญาบัตรนะครับแต่การพระราชทานปริญญาบัตรก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนหนึ่งก็ ชำระคนละห้าร้อยบาทเดี๋ยวกำหนดรายละเอียดเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเนาะ นะครับนะ ที่รับหมวกนะมารับ เอ ที Code จากพี่จิมนะครับแล้วก็บันทึก ชั่วโมงกิจกรรม
รับ เอ ที Code แล้วกรอกรหัส เอ ที Code เสร็จแล้วอย่าลืมแคปหน้าจอด้วยนะคะ หากใครทำ เอ ที Code หาย ไม่มีการแจกย้อนหลังนะคะ
ปิดตัวไปไหน ปิดยังไม่ปิด อ่ารับหมวกแล้วมารับ เอ ที Code นะครับเพื่อบันทึกชั่วโมงกิจกรรมเนาะ เดี๋ยวมันก็ไม่จบอีกอะ เอ่อเนื่องจากจำนวนนักศึกษาเยอะนะครับ ผมไม่ไม่ไม่รู้แยกเป็นห้องหนึ่งห้องสองหรือเปล่าครับ เดี๋ยวรอ รออาจารย์ปฏิภาณนิดนึงนะครับอ่าโอเค นะครับ ห้องสองเต็มตัวนะครับปกติห้องสองเต็มตัว นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสมทบเนาะ อ่า แล้วให้ตั้งแถวลักษณะนี้ครับนะเหมือนกับห้องหนึ่งนะครับ อ่าเสร็จแล้วลงลงด้านนี้เลยครับอ่าห้องหนึ่งนะครับต่อไปห้องสองครับ ห้องสองครับ อ่า ส่วนหนึ่งแบ่งไปนั่งข้างหน้านะครับเนาะ แล้วห้องห้องสมทบเตรียมตัวด้วยนะครับ อ่ามองกล้องครับมองกล้อง มองกล้อง โอเคครับขอบคุณครับลงเวทีนะครับต่อชุดต่อไปครับชุดที่สามสมทบครับหาห้องสมทบเดินลงด้านซ้ายครับ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับเตรียมตัวเนาะอ่าคอมพิวเตอร์น่าจะเยอะเพราะอาจารย์มาให้กำลังใจเยอะมาแสดงความยินดีเยอะเนาะ อ่า ใครที่กรอก เอ ที Code ยังไม่เสร็จก็ทำให้เสร็จนะแล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอไปด้วยนะครับชั่วโมงกิจกรรมสามชั่วโมงนะวันนี้ นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเช็คด้วยว่าชั่วโมงกิจกรรมเราครบหรือเปล่าเนาะ บางทีเราเข้าร่วมกิจกรรมแต่ว่าการบันทึกชั่วโมงมันอาจจะยังไม่ขึ้นหรือยังไงก็ถ้าเรามีหลักฐานมีอะไรเราก็ต้องมา มาแสดงนะครับ เนาะ โอเคครับมองกล้องครับ เล็กเข้าไปอีกหนึ่งสองสามสี่โอเคพอดี ครับโอเคครับกราบขอบคุณท่านอาจารย์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับลำดับต่อไปครับกราบเรียนเชิญ อาจารย์สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ขึ้นเวทีเลยครับเนาะ อ่า แล้วก็นักศึกษาก็ตั้งแถวได้เลยครับนะตั้งแถวเหมือนกับของเครื่องกลเนี่ยครับ อ่าพร้อมแล้วมาเลยพี่ปูทีละห้าคน ครับ ยืนรับเอทีโค้ดแล้วยืนรออยู่ข้างอ่าปีกด้านซ้ายรอถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยววิศวะเครื่องกลรอแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามีพิธีปิดแล้วแล้วก็ พอปิดเสร็จก็เราก็ออกประตูด้านซ้ายนี้แล้วก็ไปรับ ของว่างแล้วก็ ถ้าจะให้เร็วก็ลงลงบันไดนะครับเพราะลิฟต์เราใช้ได้ตัวเดียวเนาะเออก็เดินไปด้วยคุยไปด้วยส่วนใครจะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับกลับไปที่สาขาก็ก็คงจะมีอาจารย์รออยู่เนาะ นะ เจอกันอีกทีนะครับวันซ้อมรับปริญญานะครับถ้ากำหนดการไม่เปลี่ยนก็รุ่นเราก็น่าจะเป็นปลายปลายปีนี้ นะครับนะ อ่าตั้งแถวถ่ายรูปนี่ห้องเดียวไหมอาจารย์ ห้องหนึ่งก่อนครับ เอาห้องหนึ่งก่อนเลยครับ อ่าห้องหนึ่งถ่ายรูปนะครับนะห้องหนึ่งถ่ายรูปก็ตั้งแถวเหมือนกับ วิศวะเครื่องกลก็ตั้งนะครับแถวที่หนึ่งนั่งข้างหน้าอาจารย์แล้วก็อีกแถวหนึ่งก็ยืนอยู่ข้างหลังอาจารย์นะครับนะแบ่งๆกันนะครับ ก็ได้ มองกล้องนะครับมองกล้องเนาะ โอเคครับห้องห้องหนึ่งอย่าเพิ่งลงนะเมื่อกี้อาจารย์ขอบอกว่าเดี๋ยวจะถ่ายรวม อยากได้รวมนะครับเดี๋ยวห้องหนึ่งออกมาก่อนครับเดี๋ยวห้องห้องสองเข้าไปแล้วค่อยค่อยสมทบเข้าไปอีกทีหนึ่ง ห้องที่สองเชิญครับ เมื่อกี้อาจารย์สาขาบอกอยากได้รูปรวมทั้งสองห้องนะครับอ่าเราถ่ายทีละห้องก่อนแล้วก็รูปรวมเนาะ อ่าสวยงามครับมองกล้องครับมองกล้อง อ่าโอเคครับอีกห้องหนึ่งเข้าไปเติมครับถ่ายรวมครับถ่ายรวม เมื่อกี้ท่านอาจารย์ขอขอรวมครับแทรกเข้าไปเลยครับแทรกเข้าไปเลยครับก็ก็จัดให้มัน ดูดีนะครับข้างหน้าก็ได้นั่งนั่งอีกแถวหนึ่งก็ได้ปู อ่า โอ้จันต้นเหรอ นั่นไง โทรศัพท์อยู่ อ่ามองกล้องครับมองกล้อง เนาะ balance หรือยัง โอเคครับเดินเดินเดินลงสองฝั่งเลยก็ได้ตอนนี้นะ นะครับแล้วก็ มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของ การประชิมนิเทศนะครับนักศึกษา นะครับระดับปริญญาตรีนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ นะครับนะ คนที่ ได้ที่โค้ดไปแล้วอย่าลืมเข้าไปบันทึกแล้วก็แคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานด้วยเนาะนะครับนะ